สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินไส้ย่างหมักกระเทียมพริกไทยกันนะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้กำลังย่างครับผม เริ่มจะสุกแล้วครับ คิดถึงข้าวเหนียวเลยครับ <laughs> ถ้ามีข้าวเหนียวนะสุดยอดครับผม อันนี้ผมก็ทำน้ำจิ้มแจ่วไว้เรียบร้อยแล้วครับ วันนี้กินกับน้ำจิ้มแจ่ว ย่างไฟอ่อนๆครับ นี่ ต้องใจเย็นๆเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ถ้าใจร้อนเนี่ยโหไหม้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ นั่งเฝ้าตั้งนานแล้วครับ มันตกแล้วไฟมันจะจะลุกขึ้นมาครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนมากินไส้อ่อนกันนะครับ ส่วนไส้ดิบเดี๋ยวผมจะเอาไว้กินกลางคืนนะฮะ เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ไส้ดิบนั้น กินตอนกลางคืนนั้นเป็นกระสือกระหังแล้วนะฮะ <laughs> ปอบแล้วครับ ปักปอบมือ ส่วนนี้ครับผม อันนี้น้ำจิ้มแจ่วของเราครับ นี่ทุกคน แซ่บบอแซ่บบอแซ่บแน่นอนครับ ใส่ข้าวคั่วครับผม ใส่น้ำมะนาว ใส่น้ำปลานะครับ ใส่พริก พริกป่น โอเคครับผม ตอนนี้น่าจะ สุกได้ที่ครับ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับ ไป สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผม วันนี้เราจะมากินไส้อ่อนย่างนะครับผม เป็นไส้อ่อนหมักกระเทียมพริกไทยนะครับผม ตอนนี้ย่างมาเสร็จเรียบร้อยครับผม มาเลยครับ กินด้วยกันครับผม มีน้ำ อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วนะครับ เอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ <laughs> อ่า ไว้ใกล้ๆครับผม อันนี้ผักชีครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามากินกันเลยครับผม อันนี้ไส้อ่อนแบบ ร้อนๆ ย่างมาแบบใหม่ๆเลยครับ กรรไกรตัดครับผม แบบนี้ต้อง มีไอ้น้ำ ซ่าๆเนาะทุกคนเนาะ <laughs> กินกับไส้อ่อน อื้อหือหอมมาก มาครับทุกคนครับชิมก่อน อื้อหือ สุดยอด มันมากครับ <laughs> อยากจะกินมานานครับทุกคนครับ อันนี้เขาหมักมาให้เราเรียบร้อยครับ สบายมากเลยครับ อร่อยด้วย โอเค ชิมน้ำจิ้มแจ่วครับ น้ำจิ้มแจ่วทำเองครับ มาครับทุกคนครับ กินด้วยกันครับผม อื้อหือ มันเป็นอะไรที่ สุดๆอะทุกคน อืม มาครับทุกคนครับ อร่อยมากครับผมวันนี้ อืม ยังไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่ครับทุกคน หวานครับ ไส้อ่อนไส้หวาน ตอนนี้รู้สึกว่าหัวผมจะไม่แต่มดนะครับ <laughs> มันตกมาตรงไหนไม่รู้ครับ <laughs> ถ้ามีน้ำเย็นๆสักแก้วนะทุกคนนะ แจ่มเลยครับผม ยังเหนียวอยู่ครับ ต้องไปย่างใหม่ ถ้าเหลือ เอาให้กรอบๆกว่านี้ครับทุกคน หวานไส้อ่อนครับทุกคน หอมกระเทียมพริกไทย ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยครับทุกคน เขาหมักมาแล้วนะครับ ตรงนี้ครับ ใครอยากลดน้ำหนัก กำลังเด้งๆเลยครับผมมัน <laughs> นุ่ม อันนี้อีกชิ้นหนึ่งครับผม เด้งๆเลยครับ <laughs> อืม มันนี่เป็นอะไรที่อร่อยจริงๆครับทุกคนครับ ถ้าไม่มันแบบแห้งๆก็ไม่อร่อยนะครับตัวเนาะ อันนี้ก็มันครับ ขออีกหนึ่งชิ้นครับทุกคนครับ อืม โอเคครับทุกคนครับ คลิปนี้ก็มาชวนทุกคนกินไส้อ่อนกันนะครับผม ไส้อ่อนหมักกระเทียมพริกไทยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเก็บไว้ย่างใหม่ มันยังเหนียวอยู่นะครับ เดี๋ยวย่างมันกรอบๆครับผม โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ และคลิปนี้นะครับ ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ